การท้องไม่พร้อมนั้นยังเป็นปัญหาในสังคมที่ยังคงเกิดขึ้นนะคะแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยเราจะได้เห็นข่าวการทิ้งทารกแรกเกิดคำถามก็คือว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นมาในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยมีกฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะคะเรื่องการยุติการตั้งครรภ์ได้อนุญาตเอาไว้สำหรับผู้หญิงที่อายุครรภ์ไม่ถึง12สัปดาห์มีมาตั้งแต่ปี 2564 รวมถึงการสอนเพศศึกษาในโรงเรียนแต่ก็ยังพบว่าปัญหานี้ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะ แนวโน้มปัญหาตั้งครรภ์ไม่พร้อมยังคงที่ไม่มีลดหรือเพิ่มขึ้นให้เห็นชัดเจนนะคะตั้งแต่มีการออกหมายกฎหมายยุติการตั้งครรภ์ได้ ทางเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษากลุ่มทำทางเปิดเผยว่าที่เป็นแบบนี้นั้นมีสาเหตุมาจากการขาดการประชาสัมพันธ์การสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการยุติการตั้งครรภ์ที่ทำได้ในหญิงตั้งครรภ์ไม่ถึง12สัปดาห์ แล้วก็ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่ซับซ้อนอยู่ในกฎหมายข้อนี้ด้วยนะคะ ขณะที่สถานพยาบาลที่ให้บริการฟรีตามสิทธิการรักษาก็ยังเข้าถึงยาก มีการปฏิเสธจากทางแพทย์นะคะส่วนสถานพยาบาลเอกชนก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เริ่มต้น กว่า 4,000 บาททีเดียวนะคะข้อมูลของผู้ที่ใช้บริการที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีรายได้น้อยนะคะ
ท่านผู้ชมครับการทำให้ผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมเข้าถึงการยุติการตั้งครรภ์ที่ถูกกฎหมายจำเป็นจะต้องแก้ที่ปมปัญหาจากสาเหตุที่เกิดขึ้นครับแล้วก็ปรับแก้พรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา 301 ที่ไม่ควรระบุความผิดของผู้ยุติการตั้งครรภ์นะครับและในมาตรา 305 ครับที่ไม่ควรกำหนดกรอบอายุครรภ์ของผู้ต้องการเข้ารับบริการยุติการตั้งครรภ์เพื่อเปิดกว้างให้ทั้งผู้ใช้บริการแล้วก็แพทย์ครับ
การทำแท้งเป็นสิทธิ์เนาะโดยที่ไม่ต้องจะต้องไม่ถูกจำกัดหรือว่าระบุโทษในกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้เนี่ยในม.301 ยังระบุโทษอยู่ ว่าเกินกว่า 12 สัปดาห์ให้มีความผิด ตรงนี้เราอยากจะยกเลิกกฎหมายไปเลย ในส่วนที่2อะค่ะที่อยากจะแก้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวกฎหมายหลัก แต่ว่าเราอยากให้ในมาตรา 305 ที่กำหนดเงื่อนไขต่างๆอะค่ะผ่อนคลายลง ออกมาตรการที่ผ่อนคลายลง
ขณะที่ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการให้บริการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยในสถานพยาบาลสังกัดกทมเสนอรายงานผลการศึกษาจากคณะกรรมาธิการขออภัยครับคณะกรรมการวิสามัญนะครับในที่ประชุมสภากทมเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่าผู้เข้าใช้บริการยุติการตั้งครรภ์กว่า80%มีอายุ 20 ปีขึ้นไปครับและส่วนใหญ่เป็นวัยทำงานที่มีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทนะครับ ขณะที่เด็กและเยาวชนมีเพียง 19.1% เท่านั้นครับเพื่อให้ผู้ตั้งครรภ์ไม่พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย จึงมีข้อเสนอนะครับให้กทม.พิจารณาเปิดคลินิกให้บริการยุติการตั้งครรภ์แยกออกจากโรงพยาบาลสังกัดกทม.ครับโดยการจ้างบุคลากรทางการแพทย์ห้วงเวลาหรือเปิดรับอัตราสูตินรีแพทย์เพิ่มด้วยเพื่อให้บริการโดยเฉพาะหรือร่วมมือกับโรงพยาบาลอื่นที่มีแพทย์ให้บริการยุติการตั้งครรภ์ในลักษณะที่กทม.เป็นเจ้าภาพครับ
โดยคลินิกเหล่านั้นนะคะก็จะเปิดให้บริการยุติการตั้งครรภ์ปลอดภัยในอายุครรภ์ที่ต่ำกว่า 12 สัปดาห์ ด้วยวิธีการใช้ยาเนื่องจากว่ามีโอกาสที่สำเร็จสูง อัตราแทรกซ้อนต่ำแล้วก็สามารถเปิดให้บริการได้สัปดาห์ละ 2-3 วันค่ะขณะเดียวกันยังขอให้ทางกรุงเทพมหานครประกาศรายชื่อสถานที่ให้บริการ แล้วก็ให้คำปรึกษาทางเลือกในการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยนะคะเป็นการสร้างความมั่นใจให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกสถานะว่าจะได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยเท่าเทียมกันนอกจากนี้ก็น่าจะต้องมีการจัดอบรมสัมมนาเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการยุติการตั้งครรภ์การทำความเข้าใจต่อการยุติการตั้งครรภ์ในปัจจุบันให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในสถานพยาบาลทุกแห่งของกทม.ด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่า ต่อให้เราจะให้บริการไม่ให้บริการเนี่ยการทำแท้งเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่รู้เท่านั้นเอง แล้วเราไม่สามารถเก็บสถิติได้ด้วยนะคะ กับการทำแท้งเถื่อนเนอะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราดึงให้เขากลับเข้ามาสู่ระบบ ซึ่งมีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ จะลดการเสียชีวิตจากการทำแท้งเถื่อนเนี่ยได้เยอะมาก
ทางกลุ่มทำทางก็ยังสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเพศในปัจจุบันนะคะที่ยังเป็นการสอนมุ่งเน้นทำให้เกิดความหวาดกลัวน่าจะมีการปรับเนื้อหาให้เด็กกล้าที่จะออกมาเปิดเผยแล้วก็แก้ไขปัญหาถ้าเกิดว่ามีกรณีท้องไม่พร้อมจะได้มีความปลอดภัย ขณะนี้ทางรัฐก็ควรจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลปัญหานี้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ